สวัสดีค่ะ
ครับ
วันนี้เราก็มาอยู่กันที่ตึกคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์นะคะ
ครับวันนี้เราจะพามาแนะนำตึกนะครับ ว่ามีกี่ชั้นและมีกี่ห้องครับ ไปชมกันเลยครับ
ครับสำหรับชั้นที่1นะครับเมื่อเราเดินเข้ามานะครับ ขวามือข้างบันไดนะครับ ก็จะเป็นร้านถ่ายเอกสารนะครับ ส่วนสำหรับด้านซ้ายมือนะครับ ก็จะเป็นห้องสมุด ของคณะนะครับ ส่วนบริเวณด้านกลางหรือโถงนะครับ ก็จะเป็นที่นั่งพักผ่อนนะครับ
ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ชั้นที่2นะคะ ก็จะมีห้องบุษยรัตน์แล้วก็ห้องบุณฑริกา1และ2ค่ะ
ครับแล้วก็จะมีห้องสำนักงานคณะมนุษยศาสตร์แล้วก็ห้องคณบดีนะครับ ครับสำหรับชั้นที่3นะครับ ก็จะเป็นห้องประจำสาขาต่างๆนะครับ เช่น
ห้องสาขาธุรกิจการโรงแรม สาขาประวัติศาสตร์ สาขาภูมิศาสตร์ค่ะ แล้วก็ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ค่ะ
ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ชั้นที่4นะครับ ไปดูห้องกันเลยนะครับ ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ห้องศูนย์พัฒนาการเมืองภาคพลเมืองนะครับสถาบันพระปกเกล้าจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
ห้องที่2นะคะ ก็คือห้องปฏิบัติการดนตรีไทยค่ะ ก็คือห้อง 401 ตั้งแต่ 402 ถึง 407 นะคะ แล้วก็มีห้องใหญ่อยู่1ห้องค่ะ คือห้องบัวพิสุทธิ์1คือไว้ใช้สำหรับ สัมมนาหรือใช้สำหรับการเรียนการสอนก็ได้ค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ชั้น 5 นะคะ มีห้องเรียนตั้งแต่ 501 ถึง 507 และมีห้องเรียนใหญ่ คือไว้ใช้สำหรับสัมมนาและใช้การเรียนการสอนก็คือห้องบัวพิสุทธิ์2และห้องบัวพิสุทธิ์4ค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ชั้น 6 นะคะ มีห้องเรียนตั้งแต่ห้อง 601 ถึง 607 และด้านหลังของเรานี่ก็คือห้องบัวพิสุทธิ์3คือไว้ใช้สำหรับห้องสัมมนา หรือว่าจะใช้การเรียนการสอนก็ได้นะคะ
ครับทั้งหมดนี้ก็คือตึกของคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ครับพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ